โอเค วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเทคนิคการลงด่านบินนะครับ ชั้นที่ 26 ของมิตินักรบนะ อันนี้ก็ผมลงระดับฝันร้ายนะ สิ่งที่เราต้องมีแรกก็คือ ไหวพริบนะฮะ ไหวพริบในการดูว่าเราควรทางหนีที่ไล่ของเราควรไปตรงไหน ทีนี้ผมก็เล็งไว้แล้วอันแรกคือฝั่งซ้าย ทีนี้ผมก็ดูตรงอื่นก่อน ว่าสามารถเล่นได้ไหม ก็ในการเล่นระดับฝันร้ายเนี่ยพลาดได้ครั้งหนึ่งถึง2ครั้งนะ อยู่ที่ว่าเราพลาดแบบไหนนะ แล้วก็การเล็งให้ชนนะครับ ให้เราเล็งต่ำกว่าที่เรา คิดไว้นิดนึง แบบถ้าเกิดเราใช้สายตาเล็งอ่ะ ให้เราเล็งต่ำกว่าที่เราคิดนิดนึง แล้วก็การลงด่านเนี้ยควรเอาฉายาออก เห็นไหม ฉายาของผมเนี่ยมันปิดนะครับ อันนี้ผมก็เล็งไอ้ข้างบนนะ ไม่ได้เล็งไอ้ใกล้นะ ถ้าเกิดเล็งไอ้ใกล้ผมมีโอกาสตกไปข้างล่างเยอะ ก็เลยเล็งไอ้ข้างบน โอเค อันนี้ฉายามันบัง <laughs> บอกแล้วว่าฉายาออกเนี่ย ฉายามันบัง ทีนี้ผมก็มอง ทางหนีผมก็คือลงมาข้างล่างพอดี ด่านนี้มันสามารถเกาะมุมได้เยอะด้วยนะ มันดีนิดนึงก็คือเวลาคุณเกาะมุมเนี่ยใช้วิธีการจึก2ครั้ง อันนี้ผมมองทางซ้ายไปก่อนแล้ว แต่ผมก็หาทางขวาก่อน ทางขวาปรากฏว่าช่องมันเยอะเลย มันทำให้ตกง่าย ผมก็ไม่เอาแล้วกัน เอาทางซ้ายนะครับ แล้วก็ยิงไปนะครับ ดูวินะ เห็นไหมผมเหลือแทบ0วิด้วยซ้ำเนี่ย ให้เล็งต่ำกว่าที่เราเล็งไว้นิดนึงนะครับ โอเค นี้ก็เดินลงได้ก็เดินซะ <laughs> ก็กด ทีนี้เราก็มองไว้ก่อนนะ ให้ช่วงถ้าเกิดเราเดินลงเนี่ยมาช่วงพักของเราเลย ไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้ผมก็มองแล้วมีเล่นแค่ที่เดียว มันนอกจากวิธีการบินชนแล้วเนี่ย มันจะมีวิธีการบินแบบหามุม 90 องศานะครับ อุ้ย อันนี้ผมบินพลาด บินพลาดก็ไม่เป็นไร ผมก็มองแล้ว อันนี้ก็เอาชนไม่ได้ ข้างบนก็ไม่มีให้ชน ผมก็มอง บินระยะไกลแล้วกัน มันก็ต้องลบลง7ใช่ไหมระยะเนี่ย ผมก็วัดระยะแล้ว โอเค วิธีการวัดระยะก็คือ <laughs> เนี่ย บินไป ลบลง7นะครับ เมื่อกี้ ห่างประมาณ6 <laughs> โอเค มันก็แทบเหมือนดวงแหละ ว่าผมบินตกได้ไง มันก็ฟุกกันแหละ <laughs> โอเค ทีนี้วิธีการเนี่ย เห็นไหม มันจะมี-5ที่เราชนได้ แต่มุมเราไม่ต่ำพอนะ มันมีวิธีการคือเราต้องเกาะขอบให้กดทีละคลิกนะ ทีละจึ๊กจึ๊กเอา เนี่ย มันขอบไม่ถึงมันก็กดจึ๊ก ทีนึง ตึ๊ก โอเค ทีนี้ก็เล็ง แล้วก็ยิงให้ชนขอบ แล้วก็ตก แค่นั้นเอง เนี่ย ทีนี้แต้มผมปกติตอนนี้ต้องผ่าน แต่ว่าผมไปติด-5ไงตอนแรก ผมก็เลย มี-10ตรงนี้พอดีก็ผ่าน ก็ง่ายๆ ถ้าเกิดใครสงสัยก็ถามได้ บ๊ายบาย